พี่เพชรไปทำอะไรมาผิวหน้าดีขึ้นเยอะเลยเออใช้แต่ของดีๆค่ะอุ้ยแฟนฉันมาแล้วบิ๊กทองภูมิ แฟนฉันมาแล้วเธอบิ๊กทองภูมิ ดารากี่วันสระผมทีคะสองถึงสามวันค่ะถ้าไม่ได้ไปเที่ยวผับก็จะสามวันแต่ถ้าไปเที่ยวผับก็วันเว้นวันค่ะ เอาพี่บิ๊กทำผัวค่ะ ทำไมอะคะ ทำไมต้องบิ๊กทำผัวอะคะ บิ๊กคิดถึงเธอจังเลยอะเธอทำอะไรอยู่ เธอไม่คิดถึงฉันเลย เห็นเธอไปเดินสายเที่ยวกับชะนี เห็นเธอไปเดินสายเที่ยวกับชะนีนะบิ๊กเธอไม่รักฉันแล้ว บิ๊กไม่รักเพชรแล้ว บิ๊กทำอะไร
สวัสดีค่ะคุณแม่เพชร
เอาคนนี้ใครอ่ะ โอ๊ย แม่จะเชิญผัวแม่ ไปไหน
หมาป่วยก็เลยจะเอาหมา มันเด็กมันร้องไห้เมื่อคืนตีหนึ่งตีสองมาเดินวนก็เลยเอาหมาเนี่ยมาโรงพยาบาล แล้วก็มีคนจะเข้าโรงเรียนตำรวจค่าเทอมจ่ายหมดทองภูมิเหลือตังค์อยู่สี่พันตอนเนี้ยแล้วเมื่อเช้าให้ไปสองพันเหลือตังค์พันหนึ่งใครไม่รู้ส่งข้าวมาให้กินกินแล้วเนี่ยมาหาหมาอยู่เนี่ย
เลิศ เราต้องรับมันกลับบ้านหรอหรือว่ามันอยู่โรงพยาบาลหมอ
ไม่มันเป็นหลายโรคฉันก็เลยต้องรอดูว่ามันเป็นยังไงบ้าง ว่ามันต้องมีค่านู่นค่านี่แต่ว่าเรากำลังจะคุยกับนางอยู่ว่าแบบเออหมอให้เพื่อนดูแลเพราะเราทองภูมันไม่ได้คนรวยมันไม่มีตังค์นะเห็นเงี้ย
หรอ ถ่อมตัวปะเนี่ย
เจ๊งไม่มีตังค์หรอก
โอ้ยไม่มีตังค์หมาเราเรารักมันเราก็ต้องดูแลปะ
ไม่ใช่หมาฉันนะหมาคนอื่นเขาร้องไห้มาขอทองภูมิช่วยหน่อยเราก็เลยจัดการให้
อ๋อ ขับรถดีๆแล้วกันเธอ
ไม่ได้ขับตอนนี้นั่งอยู่เฉยเพราะรถไม่มีเหมือนกัน รถก็ไม่มีของตัวเอง
เอาเหรอ
เป็นคนจนอ่ะรักไหมอ่ะจนแล้วรักไหม
โอ๊ยเธอก็เป็นเพื่อนที่เออเป็นเพื่อนคนหนึ่งที่ดีอยู่แล้วรักหมดแหละ
แหมพอกูไม่เข้ามานะก็ผัวมาพอตอนคุยกับกูก็บอกทำเป็นเพื่อนมึงจะเอายังไง
โอ้ยก็มันไม่สนุกอยากคุยแบบตอนบิ๊กอยู่บ้านนะไม่อยากให้บิ๊กขับรถอันตราย
โอ้ยดอกมีเป็นห่วงกูว่าไม่ใช่เพื่อนแล้วล่ะ
มันไม่ดีคุยไปเดี๋ยวอะไรไปเลยมาขับรถอะไรอันตรายเขาก็สระผมอยู่
ยา มันคนไม่เอาเอา
เว้ย
ส่วนเธอ ก็ไม่ชอบเสื้อยืดตัวเก่า ก็เลยรับไม่ไหว เพราะฉันคงดิบและเถื่อนเกินไป สำหรับเธอ ชอบไหมดิบๆเงี้ย
ไม่ชอบอ่ะ
เอ๊ะแบบ
ไม่ชอบอ่ะแต่ยิ้ม <laughs> โอ้ยรำคาญไม่ชอบอ่ะแต่ยิ้ม
รักไหมรักไหม
เออเธอเป็นคนน่ารักคนหนึ่ง
เนี่ยไม่เห็นเขาจะด่าพวกเธอเลยใครมาด่ามาเด้
อ่าเจอเขาจอดนี่น่าจะอยู่ตรง
ไปหน้าคลินิกเลย
เอาอยู่กับผู้หญิงคนนั้นอีกแล้วเหรอ
คนไหนล่ะ
คนเดิมที่อยู่ในห้องวันนั้นน่ะ
โอ้ยมีหลายคนมันจะซ้ำกันบ้างหรือเปล่าฉันยังไม่แน่ใจเลย
เลิศ
เฮ้ยมีอเมซอนด้วยอ่ะ
พี่ตองคนนี้ไงที่หนูบอกพี่ตองว่าเขาเป็นดาราพี่ตอง
เธอเธอเดี๋ยวเดี๋ยวฉันถ่ายนี่ก่อนเดี๋ยวฉันลงก่อนเลย
โอเคโอเคเธอเดี๋ยวว่าแล้วคุยกันที่บ้าน
โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ พี่บิ๊กมีแฟนแล้วไม่ใช่หรอนางมีแฟนแล้วเหรอคะ มีไม่มีก็แล้วแต่เถอะเพชรสวยขนาดนี้เขายังมาคุยกับเพชรมากคุยกับแฟนเขาอีก อยากให้พี่เพชรไปอยู่บ้านแม่จอสบ้านแม่จอสลันบ้านแม่จออยู่ที่ไหนคะ อยู่จังหวัดอะไรคะ ช่างสับผมคนเดิมไหมแม่สวัสดีพี่ตองค่ะ คนเดิมค่ะลูกสาวแสนสวยน้องเบียร์ค่ะ ถ้าบิ๊กถ้าบิ๊กอ่าถ้าบิ๊กเมากดเขาถ้าบิ๊กเมากดโอ้ยอ่านไม่ทันนะคะ เรื่องจริง คุยกัน รักมากพี่สาวคนนี้ขอบคุณค่ะ ใช้น้ำปลาร้าสระผมเหรอคะอีโง่น้ำน้ำสะอาดค่ะ น้ำประปากองทั้งหมดสามรอบเกาแรงๆเลยค่ะพี่เบียร์หมันไส้วะซัน มีอะไรจะคุยด้วยค่ะใครคะคุณคริสตัน อยากได้น้ำปลาร้าคลิกลิงก์หน้าไบโอเลยค่ะคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ค่ะ พี เค กับใครคะไม่เห็นมีใครขอ พี เค มาเลยอ่ะ ฉีดน้ำเข้าตาอีเพสโอนสองร้อยเลิศ ให้ช่างล้างปากด้วยแม่สระผมงบหนึ่งล้านเลิศน้องเคน โอ้ยน้องเคนเขาเอ็นไปคุยกับสาวๆอยู่ ขนตาเด้งเวอร์ ทำไมนางกดออกล่ะ นางจะ พี เค แต่นางกดออกเหรอ ด่าหน่อยด่าใครอะคะ สวัสดีหกร้อยท่านด้วยนะคะพี่เพชรแอบพี่เพชรอ่ำ อ่านไม่ทันอะ ฉันไม่อยากคุยเสียงฉันอยากขึ้นกล้อง ฉีดปาก อะไรอ่ะพี่เพชรได้ทำหน้าไหมคะสวยจังทำค่ะ นางเงือกสาวรับอวยพรแม่เพชรเท่านั้นเลิศ ช่วงดาราคุยกับประชาชนหน่อยแม่ ผมน้อยมากเจอกันบ่ายสามครึ่งทำผมเสร็จ ได้เลยค่ะพี่ตองเดี๋ยวนี้อยู่ไม่ติดห้องเวอร์จริงเหรอคะ พี่เพชรเหรอ เอาออกมาสับผมมึงก็ต้องออกมาป้ามันเป็นเรื่องปกติ ทำไมดูหน้าแนวนอนมันน่ากลัวจริงเหรอคะไม่หรอก